เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ Farm Together อ่า น่าจะ Day โฟร์ แล้วนะวันที่สี่แล้ว <laughs> วันที่สี่ของการเข้าอัดอัดคลิปนะฮะ ไม่ใช่วันที่สี่ของการเล่นนะ ที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วว่าเออถ้าผมจะมาอัดแบบ ทุกๆวันที่เข้ามามันคงจะช้าครับ ผมแอบย่องมามาฟาร์มส่วนตัวนิดนึง ถ้าจะสังเกตก็คือเวลผมเวลสิบเจ็ดครับ จากใน ในคลิปที่อ่า คลิปที่แล้ว ผมเวลน่าจะเวลแปดมั้งเวลเจ็ดเวลแปดได้ ผมแอบมาฟาร์ม ในคลิปที่แล้วนี่ผมแทบไม่ทำอะไรเลยนะ พามาดูการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบ เก็บเกี่ยวผลผลิตแป๊บนึงนะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมได้เก็บทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เก็บเกี่ยวผลผลิตของตัวเองเรียบร้อยแล้ว มา ใน part นี้ก็ผม คิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะจากเดิมมากเลย ตอนแรกผมกะว่าผมจะฟาร์มตังแล้วก็ มาแต่งนั่นแต่งนี่ จริงๆกับผมเก็บตังค์ได้เยอะมากทุกคนได้ประมาณแบบ สามสี่แสนน่ะแล้วก็เพชรประมาณห้าร้อยกว่าเพชรครับ แล้ววันนั้นนะผมก็เลยอัดคลิป แต่ทีเนี้ยผมก็ ผมลืมเปลี่ยนไมค์ไว้ทุกคนมันเป็นไมค์โน้ตบุ๊กผมก็เลยโอ้ยแย่จังผมเลยต้องมานั่งอัดใหม่แล้วในวันนี้ <laughs> ดูเงินตอนนี้ผมก็เลยอยู่ประมาณแสนเก้าครับแล้วก็เพชรอยู่สองร้อยหกสิบอ่า ประมาณนั้นนะ โอเค จาก part ที่แล้วและตอนนี้ผมคิดว่าทุกคนอาจจะจำไม่ได้นะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ผมเองผมก็คิดว่าผมจำไม่ได้เหมือนกัน อ่าอย่างแรกคือนี่ผมได้จัดโซนก็คือพวกร้านขายของอยู่ด้านหน้านี่ครับ เอ มีร้านอะไรเอ่ย ขายเครื่องเทศอันนี้ร้านน้ำองุ่นครับอันนี้มีอยู่แล้ว นี่อันนี้มีร้านขายถั่วแล้วก็ร้านขายเห็ดครับ พอวิ่งมาด้านหลังก็จะเป็นสวนดอกไม้เล็กๆผมจัดไว้เผื่อแบบ เอาไว้เดินดูแบบเล่นๆครับ อ่าพอขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น มีเจ้ากระต่ายน้อยพร้อมกับต้นไผ่ผมคิดว่า ให้น้องได้ใกล้ชิดธรรมชาติอยู่กับต้นไผ่ตรงนี้ครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะจัดโซนสัตว์ไปตรงไหนผมอยากให้มันอยู่ด้วยกันนะเป็นอารมณ์เหมือนสวนสัตว์อะ คิดว่าน่าจะแจ่มนะ อันนี้ยังไม่มีอะไรปลูกนะ ผมเพิ่งเก็บไป อันนี้สวนดอกไม้ โอเค ผมจะมีด้านหลังมาเพิ่มเติมครับนี่ เวลาเราขึ้นมาดูปุ๊บ ขึ้นมาปั๊บ เดินมา เอ้ย เป็นไง มีสวนดอกไม้ต่อด้านหลังนะ สวยงาม สวยงาม อันนี้ผมแบบ ปลูกไว้ทำ quest เฉยๆ เดี๋ยวผมอาจจะลบทิ้ง ผมคงไม่ไว้อย่างนี้หรอก มันมันรก อันนี้ก็ปลูกไว้ปั๊มไว้ก่อนนะ อ่า มาด้านนี้ก็เป็นโซนของสัตว์ครับ จะมีเจ้าไก่ หมู เหมือนเดิมเลย เพิ่มเติมมันมีเป็ดครับ แล้วก็ มีเจ้า ไก่นิวแฮมเชียร์ แล้วก็มีเจ้าวัวเห็นไหมเจ้าวัวผมเพิ่มมาวัวเจอร์ซี่ แล้วก็จะมีเจ้าลาอันดาลูเซีย ครับผม แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น อัลปากา แล้วก็ เจ้าหมูแฮมเชียร์เหมือนกันครับ ผมยังไม่ได้มีป้ายติดให้น้องเลยเวลาที่คนมาเที่ยวเนี่ย นี่ผมทำเส้นทางไว้แล้วเนี่ย เห็นปะโอ้ขับรถชมสวนสัตว์ สวนชมฟาร์มชมฟาร์มไม่สวนสัตว์ชมฟาร์ม อ่า ข้างบนเดี๋ยวกันผมพาวิ่งวุ่นเลย ตรงนี้ก็บ่อเลี้ยงปลา นะตรงนั้นก็มีครับ ตรงนี้เป็นสมุดลงนามเวลามีใครเข้ามาเยี่ยมเยียนบ้านเรา ก็มาลงเป็นชื่อตรงนี้ครับ อันนี้ลงนานะ แล้วก็ มียุ้งฉาง โอเค ต่อไป จะไปดูโซนที่บ้านเราดีกว่าครับ ขึ้นมาก็จะมีต้นเชอร์รี่สองข้างทางเลย นี่บ้านเราบ้านเรา ผมจัดไว้ยังแจ่มนะครับ อ่า นี่ดูนะ มีมีมีโซนนั่งด้วย ผมจัดไว้แล้ว สำหรับนั่งแล้วก็ ชมวิวบ้านตัวเองแล้วก็สามารถถ่ายภาพได้ครับ สุดยอด ถือเป็นการจัดวางที่ดีมาก ผมใช้เวลายาวนานมากในการ ที่จะจัดเก้าอี้ไว้ตรงนี้นะครับ <laughs> อันนี้ก็จะมีที่ปิกนิก ตึ้งตึ้ง อ่า อันนี้ต้นไม้นี้มันมีการเปลี่ยนแปลงนะ ตอนแรกผมจะวางต้นกล้วยเต็มเลย มีต้นอะไรไม่รู้เต็มเลย ตอนนี้ผมเปลี่ยนใหม่ ผมคิดว่าผมเอาต้นแพรมาเลยครับ ผมอยากให้ต้นแพรได้ใกล้ชิดกับผมนะ เวลาที่แบบ นี่มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของผม มีพร้อมกับต้นแพร ที่เป็นของผมนะ ผม ผมชอบมากเลยต้นแพร นี่นี่ก็ต้นแพร นี่ก็ต้นแพร นี่ก็ต้นแพรครับ สุดยอด อันนี้ก็เป็นต้นเชอร์รี่ แล้วก็มีดอกไม้ด้านล่าง ผมยังคิดไม่ออกว่าผมจะแต่งอะไร นะ ตรงนี้ผมได้ทำโซนสัตว์มาเพิ่มเติมครับ นี่ นี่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  เจ้าแพะ อ่านว่าอะไร เจ้าแพะอันพายนะครับ อ่า เป็นไง ดูดิ น้องเชื่องนะ น้องไม่ชนเราด้วย อันนี้ก็เป็นแกะ เมอริโน อ่า เอ๊ะ อันนี้แพะอันพายอีกแล้วเหรอ เอ้าผมสร้างซ้ำเหรอเนี่ย โอเค เดี๋ยวค่อยมาแก้นะ โอเค โอเค ผมพาชมจนครบแล้วนะ คิดว่า อ่า มีตรงนี้ด้วย ผมลืมบอก มีโซนเก้าอี้ เชิญนั่งดูสัตว์สัตว์ทั้งหลาย อ่ะ สัตว์เลี้ยงทั้งหลาย นี่ ถ่ายรูปได้ครับ โอเค ตอนนี้ผมกำลังพังแผนไปในหัวทุกคนว่า ผมจะจับจองพื้นที่โดยรอบนี้ครับ สักที่หนึ่ง ผมจะทำเป็นสวนสนุกนะ เพราะว่าผมเห็นในร้านเนี่ย มันมีสวนสนุกทุกคน เดี๋ยวนะ นี่เห็นไง เห็นไหมมีพวกเครื่องเล่นสวนสนุกอะ่ะ ผมคิดว่าผมจะทำเป็นสวนสนุก ผมจะซื้อที่ทั้งที่แล้วทำสวนสนุกเลย แล้วก็พร้อมกับมีสวนดอกไม้ให้มันดูแบบ เป็นสวนสนุกแบบ ต้อนรับคนที่เข้ามาเนี่ย เป็นไง เนี่ย ประมาณนี้ปลาเราก็มีเพิ่มนะ ผมยังเลี้ยงไม่ครบเลย ผมกลัวน้องจะกัดกันนะ มีนี่แหละ อ่าไหนวะ นี่ปลาปิรันย่าเนี่ย สัตว์เลี้ยงก็ก็ยังมีอยู่ครับเยอะเลยเนี่ย เพิ่มเติมมาไก่งวงเนี่ยครับ ผมก็ยังไม่ได้ ซื้อน้องมาเลี้ยงเลย ต้นทุนเพิ่มสูงขึ้น ต้นไม้ก็มีต้นแปลกๆในต้นเงินนี่ครับ ผลผลิตของต้นเงินนี่เป็นเพชรนะ ผมชอบจัง โอเค แล้วก็นี่ก็จะเป็นพวกพืชเพาะปลูก ตามฤดูกาลนะครับ โอเค ประมาณนี้ ผมเสียดายมากเลยว่ะ ผมอุตส่าห์อัดแล้วแบบจัดบ้าน โอ้ผมจัดนานอยู่นะ เป็นชั่วโมงเลยนะ โอเค มา มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอมากเลยครับ มันเป็นเกมฟาร์ม มันก็จะเกี่ยวกับการจัดฟาร์มเพาะปลูกนู่นนี่นั่นใช่ไหม แต่มันมีสิ่งที่เพิ่มเติมมาที่ผมโคตรชอบ คือเราสามารถเข้าบ้านได้ทุกคน เออ ดู ลองเข้าไปดู เป็นไง นี่คือบ้าน ในฝันของผมนะ เข้ามาก็จะเป็น ไม่มีอะไรเลย เป็นห้องรับแขก มีปฏิทิน มีเก้าอี้โซฟาสามารถนั่งได้ครับ อ่า เป็นไง โอเค ต่อไปก็จะเป็น ผมคิดว่าผมจะทำห้องครัวแล้วก็ อยู่ทางซ้ายแล้วเป็นห้องน้ำอยู่ทางขวานะ นี่ตู้เย็นก็คือ ยังเปิดไม่ได้ <laughs> ไม่มีอะไรเลย อันนี้เป็นเตาแก๊ส นี่มีกระทะ มีหม้อ อันนี้ก็มีซิงค์ล้างจาน มีไมโครเวฟ มีตู้ข้างบนนี่ มีถังขยะครับ สุดยอด ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ คือผมยังทำไม่ได้ไง ของยังไม่มี มีนาฬิกาด้วยไหม ต่อมาเข้ามาห้องนอนปุ๊บ อ๋อ นี่ห้องนอนผมเอง มีปฏิทิน มีนาฬิกา โอ้ ตอนนี้เป็นเวลา เอ๊ะ เวลาตามเวลาจริงมั้ยเนี่ย เฮ้ย มันเป็นตามเวลาจริงทุกคน ตอนนี้ อยู่ที่ประมาณ ห้าทุ่มห้าสิบเจ็ดครับ นี่ นาฬิกาตรงกับเวลาจริงข้างนอกเลยครับ มีชั้นหนังสือด้วยเนี่ย ชีวิตจริงผมอยากได้ชั้นหนังสือมากเลย เก็บแบบพวกหนังสือการ์ตูนที่เราชอบเลย อ่า มีเตียงนอนเนี่ย ผมก็จะสามารถนอนได้ครับ ปั๊บ นี่ แต่มันไม่มีใครนอนด้วยดิ มันเป็นที่สำหรับสองคนนี่นานะ โอเค คนโสดก็สามารถเลือกได้ระหว่างจะนอนซ้ายหรือขวาครับ แต่คนมีคู่คงจะเลือกได้แค่ไม่ซ้ายก็ขวานะ น่าเศร้าหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าเศร้าของคนที่มีคู่มากกว่า นะผมแบบนอนปุ๊บ ตื่นมาก็มีแดดส่องมา นี่นี่ถ้าตอนกลางคืนจะสวยมากเลยทุกคน โคมไฟก็จะเปิด นี่ โอเค เสียดายจังเนี่ย ผมเปิดให้ดูว่า ตอนนี้ของเนี่ยเราสามารถซื้อได้อยู่ไม่กี่อย่างนะเนี่ย ผมหมดกับเพชรไปกับพวกนี้แหละ เนี่ย เพชรทั้งนั้นเลย เห็นไหม เพชรทั้งนั้นเลย ดูดิเพชรทั้งนั้น เห็นไหม อืม เนี่ยแต่ผมงงตรงเนี้ย เห็นไหม มัน มันใช้ตั๋วด้วยครับ ตั๋วห้าเนี่ย ผมก็เลยงงว่าตั๋วนี่มัน มันได้มายังไง มันเราต้องเติมหรือเปล่า หรือผมจะต้องลงทุนกับการ modify บ้านครั้งนี้ หรือผมจะพอใจกับการที่ห้องโล่งๆแบบนี้ดี แต่มันไม่มีทีวีทุกคน ผมอยากได้ทีวีมากเลย ใช่ไหม มันจะดีมาก โอเค ครับ ก็บ้านผมประมาณเท่านี้แหละ มาอวดบ้านเท่านี้ โอเคข้างนอกฝนตก ฝนตก ฝนตก โอเค นะ เดี๋ยวผมขอปลูกต้นไม้สักแป๊บหนึ่ง นะ ต้องใช้รถ ผมชอบดอก ดอกนี้มันได้เพชรเนี่ยปะ มันได้เพชร มันได้เพชร โอเค ผมก็จะฟาร์มไว้ก่อนครับ ฟาร์มตัง ฟาร์มเพชรไว้แล้วก็เราค่อยมาเก็บเกี่ยวทีเดียว เนี่ย แล้วผมก็จะมาทำคอนเทนต์ทุกคนคือต่อไปเราจะทำอะไร เราจะทำสวนสนุกกันนะครับ มันจะมีสวนสนุกที่อยู่ในหัวผม แล้วก็จะมีแผนในเรื่องของ อ่า สวนสัตว์ครับ ใช่ อันไหนนะที่ผมเห็นเมื่อกี้ที่มันเป็นเพชรอะ ไม่มีอ่ะ ดอกทานตะวันนี้ผมก็โอเคกับมันนะ ดอกทานตะวันสวยดี โอเค ผมอยากทำสวนสัตว์ไงทุกคน เพราะว่าให้แบบเป็นโซนของสัตว์เหมือนอย่างโซนดอกไม้ก็จะเป็นดอกไม้ไปเลยอย่างเงี้ย อันนี้น้องกระต่ายยังแยกกับเพื่อนๆอยู่เลยครับ อย่างเงี้ย ตรงนั้นก็ยังเป็นหมูมีวัวอะไรก็ยังแยกกันอยู่เลย ผมอยากให้มันเป็นโซนๆเดียวกัน อืม อะไรดีนะ อ่ะ โอเค ปลูกนี้ไปก่อน เราจะปลูกต้นที่มันแบบไม่ได้สูงมากนะครับ เพราะว่าเราจะได้สามารถเห็นวิวทิวทัศน์ของสวนผมได้อย่างสวยงาม โอเค ปึ๊บ อ่ะ ป๊าบเขาให้ โอเค เติมน้ำมันแป๊บ อืม เรียบร้อย เก็บก่อน เก็บตังค์ก่อน อืม โอเค นี่เส้นทางที่ผมทำ มันดูเส้นทางที่ผมทำการถนน นี่ รถมันแรงมากเลย นี่ มาทางนี้ก็จะเป็นเห็นไหม ดอกไม้ มันจะเลี้ยวมานี่ฟึ๊บ อ่าเห็นไหมตอนคืนแล้วทุกคนเห็นป่ะ เนี่ยเราก็จะดูสวนของผมอย่างสวยงาม ผมชอบตอนคืนมากเลย เห็นไหมดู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  เราก็จะเห็นสัตว์ต่างๆมากมาย แล้วก็ มีทางนี้ด้วย แล้วเราจะจอดปุ๊บ เพื่อแวะนั่งดู โอ้สุดยอด จุดพักผ่อน ไปต่อครับ นี่ก็จะสิ้นสุดที่ตรงนี้ แล้วผมจะทำเลี้ยวมาอยู่แต่ว่า มันน่าจะไม่ได้ละ เดี๋ยวเราต้องมานี่ ดูพวกน้องๆ นี่ ตอนแรกผมจะทำเชื่อมมาทางนี้เลย มันทะลุถึงกัน โอเค อืม ตอนคืนสวย มันมีไฟเล็กๆตรงนี้เห็นปะ มันเป็นไฟ ไฟแบบไฟสวนนะ เห็นไหม สวย ผมชอบตอนคืน เฮ้ย ตรงนี้มีที่แล้วนี่ ข้ามไม่ได้ เอาอะไรดีเนาะ ปลูกนี้ไปก่อนละ ตอนนี้ผมจะตัดปั๊มเพชรก่อน เพื่อที่ เก็บเพชรไว้เพื่อจะ modify บ้านนะ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ใช้เพชรล้วนๆเลยครับทุกคน ไม่มีตังค์เลย ใช้แต่เพชรอย่างเดียว ตังค์เราใช้ในการเพาะปลูก นี่ไหมมีไฟแล้วเนี่ยตรงทางเดิน สวยงามครับ เป็นไง โห ภูมิใจนำเสนอ นี่ผมเหมือนมาอวดฟาร์มเลยเนี่ย ทุกคนจะต้องมันแบบอยากเที่ยวฟาร์มผมผมไหม มีไฟทางขึ้นด้วย ทุกที่จะมีแสงสว่างเสมอ อ๋อ ตรงนี้มันมืดๆเนาะ เออ ใช่ เอ้า ผมลืมไฟตรงนี้ แป๊บนึง ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย นี่อ่ะ โบะเข้าให้ โอเค สว่างแล้ว สวยงาม พอขึ้นมาปุ๊บมีต้นแพร ห้องล้อมไปด้วยต้นแพร เนี่ย สุดยอด มีห้องน้ำด้านล่างครับ เพราะข้างบนยังไม่ได้ทำ นี่สวยไหมทุกคน สุดยอดเนาะ สุดยอดเลย อ่า โอเค เดี๋ยวผมขอ ขอปลูกหน่อยนะ ขอปลูกนิดนึง โอเค ข้าวโพดแล้วกัน บางๆน้องๆหน่อยนะ ขออนุญาตบังวิวทิวทัศน์น้องๆนะ พี่ขอปลูกแป๊บเดียว ประมาณสองวัน อ่า ผมเหมือนจะเห็นอะไรสักอย่างนะ แป๊บนึง ผมว่าผมจะมาสร้างนี่ไงทุกคน บ้านหิน บ้านหิน ผมยังไม่รู้จะเอาบ้านหินไว้ตรงไหนเลย มันมีบ้านหินมีอะไรอีกอะ มีโรงจำนำด้วยเห็นปะ เอ้ย น่าสนใจ โรงจำนำมันใช้เนี่ย มันหน้าตาเหมือนกับโบเลยอะ ได้เปลี่ยนทองคำสำหรับเงินและทรัพยากร อันนี้คือเข้าบ้านและตกแต่งบ้านได้ตามใจชอบ อ้าว มันเป็นบ้านอีกหลังด้วย เฮ้ย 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 เราจะมีบ้านสองหลังดีไหม หรือยังไงดี แต่ผมอยากทำบ้านนี้ให้เสร็จก่อนนะ ข้างในมันไม่เสร็จเรียบร้อยเลยทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ part นี้ ผมไม่ได้พาทำอะไรเยอะเลย พาชมเหมือน part ที่แล้วเลยเนี่ย เฮ้ย ผมอัดไว้จริงๆนะ แต่ว่า ผมจะเปลี่ยนไมค์ไง ผมใช้ไมค์โน้ตบุ๊กเนี่ยตอนแรก โอเคครับทุกคน ผมก็จะพูดในเช่นเคยว่า เดี๋ยวผมจะเก็บหอม เก็บหอมรอมริบ เก็บออมรอมริบใช่ไหม เงินไว้มากๆ แล้วผมก็จะมาทำคอนเทนต์ครับผม เพราะว่าผมตั้งเป้าว่าผมจะทำสวนสัตว์ใช่ไหม ผมพูดสองรอบแล้ว ทำสวนสัตว์แล้วก็ทำสวนสนุกด้วยครับเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะเอาตรงนี้ก็ได้นะ มันมีสะพานเล็กๆด้วย อ่าผมแปลนมันอยู่ในหัวแล้วทุกคน ผมไม่อาจจะสามารถที่จะบรรยายได้นะฮะ เอ้าน้องเห่าอะไร แล้วผมเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงแล้วนะ เพิ่งสังเกต เพิ่งบอกเนี่ยเพิ่งสังเกต เนี่ยเจ้าน้องน้องตูบ น้องตูบดำ โอเค ครับผมทุกคนสำหรับ part นี้ก็เท่านี้นะฮะ พาชมความสวยงามและการเปลี่ยนแปลงของโซนผมเองฮะ ก็ไว้พบกันใหม่ใน part หน้านะ ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมหรือที่ทำให้ทุกคนต้องว้าวมากกว่านี้ครับ อันนี้อาจจะยังไม่ว้าวก็ได้ อาจจะแบบตื่นตาตื่นใจนิดนึง <laughs> โอเคครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายเอ้ย ผมมีคลิปทิ้งท้าย ผมว่าทุกคนอาจจะไม่สังเกตนะว่าตรงนี้อาจจะเคยมีต้นไม้มาก่อน เนี่ยเรียงกันตรงนี้เลย แล้วโรงนาจะอยู่ตรงนี้ อยู่ฝั่งทางนี้ใช่ไหม มันจะมีต้นแอปเปิลเรียงกันยาวเลย แล้วก็มีต้นแพร อ่า แล้วผมก็เลยแบบ ย้ายต้นแพรมาอยู่ใกล้ๆผมนี้ครับ อย่างน้อยก็ได้ใกล้ชิดกันวันละนิดวันละหน่อย ได้ชมทุกๆวันการเติบโตของพระเจ้า และผลผลิตของพระเจ้า อ่า ผมอยากจะกินแบบลูกแพรจริงๆเลยนะ รสชาติมันจะเป็นไงทุกคน ผมไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลย หลายๆคนเริ่มคิดแล้วผมพูดถึงต้นแพรบ่อยจัง <laughs> มันไม่มีอะไรทุกคน มันก็ มันคือต้นไม้ที่ผมชอบนะครับ ประมาณนี้เนาะ ไม่มีอะไร เฮ้ย เย้ ตัวละครผมทำอะไรได้อีกวะ โอ้ สบายมาก อะไรเนี่ย อุ้ย เป็นไง เตะท่า ไม่ได้แต่นั่งจ้องของกินแต่มันกินไม่ได้เลยอ่ะ ดูดิมีไส้กรอกด้วย มีอะไรก็ไม่รู้มากมาย นี่มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยทุกคน อันนี้คืออะไรเอ่ย มาร์ชเมลโล่ยักษ์ ได้แต่ดูแต่กินไม่ได้เลย บรื้น ทุกคนสงสัยว่าทำไมรถมันกระโดดได้ดูดิรถน่ารักเลย รถกระโดดข้ามรั้ว ว้าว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  วิ่ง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 โอ้โห นอกจากเป็นเป็นถนนแล้วที่ให้รถวิ่งเรามันก็เป็นลู่วิ่งให้ผมได้วิ่งออกกำลังกายได้ครับ โอ้โห ผมฟิตมากเลยทุกคน โอ้ยโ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 ยฟิตจัดฟิตจัด การที่เราจะเป็นเจ้าของสวนเราต้องแบบดูแลทั้งสวนแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยครับ เพื่อสุขภาพในการครั้งนี้นะ พวกเจ้าตัวโตมากเลยนะ อ้วนจริงๆเลย ไปแล้วครับ นั่งรถเมล์กลับบ้านดีกว่า ไอ้ดูแผนที่ก็ที่ดูแผนที่ด้วย โอ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย แผนที่ที่มันไม่ใช่ที่ของผมบอกว่าเนี่ย ผมเริ่มงงแล้ว